สวัสดีเลยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฟ้าบอกว่าอยากได้ไอ้นั่นใช่ไหมคะน้อง
อยากได้อันนี้
อยากได้น้องพี่ก็เลยซื้อให้ใช่ไหมคะ แต่เป็นตัวเล็กนะคะ เป็นตัวจิ๋วเป็นตัวมินิ นี่
เจ๊
เห็นไหม ดีใจไหม
ใจ
ไหนแกะดูสิ น่ารักไหม น้องได้ข่าวว่าเราซื้อมาน้องก็ได้จัดเลย นี่ อันนี้คือที่นอน อันนี้ก็จะเป็นเออ อะไรอ่ะ เออ เป็น ผ้าเช็ดตัวมั้งนะ ใช่ไหม อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ อันนี้จะเป็นหว
ไปทำอาหารก่อนสิ
ี ทำอาหารไหนไหนไหน ที่ทำอาหาร
ดี เนี่ยเนี่ยไปกินที่โซฟาค่ะ
และน้องก็บอกด้วยนะว่า อันนี้อ่ะ
โอ๊
กล่องอ่ะ ขอเป็นโซฟาเออ
ย
กินที่โซฟา
นอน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 หมดแล้วไปนอนค่ะ
ไปนอน
เอ็นยี่
ค่ะก็ให้ดูแค่นี้นะ
อื ม
ให้ดูแค่นี้นะ บ๊ายบาย ยิ้ม